เมื่อกี้เราอัปเดตกันไปประมาณนึงแล้วเกี่ยวกับรางวัลนาฏราชครั้งที่ 15 ของเรา
ใช่
ใช่จ้ะ
เมื่อกี้นี้ที่คุณตัดแบบมาเป็นทั้งคุณรัศมีแขทั้ง
แล้ว
อืม
พี่ชายชาตโยดมก็คือแบบ
เนาะ
ฉันนั่งดูอยู่ข้างล่างแล้วฉันก็แบบ
กินใจนะ
น้ำตามาไหม
ใช่มาเหมือนกันเพราะว่า
<laughs> น้ำตามา
เอาจริงๆก็สนิทกับทั้งสองคนมากๆแล้วก็รู้ว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่ไม่เคยทรยศกับอาชีพตัวเองเลย
ครับ
โอ้โหคำนี้เนาะ
อืมอืมอืม
คำนี้เลยจริงๆค่ะเขาซื่อสัตย์กับอาชีพของเขาเสมอในทุกๆวินาทีที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดีใจมากๆกับ
ค่ะ
เนาะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆนักแสดงมากันเยอะมาก
ครับ
ต้องบอกว่านาฏราชปีนี้ครั้งที่ 15 เนี่ยเหมือนมีการอัปเดตมีรางวัลเพิ่มให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นด้วยมีทั้งตัวละครเย็นนะคะซึ่งก็คุณรัศมีแขมีส่วนร่วมได้ไปนะคะแล้วก็มี
อืม ครับ ครับ
short form short form หลายๆคนอาจจะงง short form เนี่ยคือเป็นละครหรือว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่เกิน
อืม
13 ตอน
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยบางเรื่องเขาก็ไม่ได้ทำเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ใช่ถูกต้อง
อืมก็ต้องเลยต้องแยกกัน
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มี long form นะคะก็คือละครที่เกิน 13 ตอนเป็นต้นไป
ก็เหมือนละครหลังข่าวก่อน
ใช่ที่เรา
อ
หน้านี้
คุ้นชิน
า
อ่า
กันอ่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศต่างๆนะคะแต่ต้องบอกว่ามีอีกหลากหลายรางวัลที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่พี่หนุ่มกรรชัย
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็คือนักแสดง
อ่
ค่ะ
แต่ปีหลังๆมาต้องบอกว่าเขาชัดมากในการเป็นสื่อมวลชน
า ครับ
คือพี่หนุ่มเองอ่ะก็จะบอกว่าปกติถ้าเกิดขึ้นมารับรางวัลนาฏราชเนี่ยก็จะมารับในฐานะพิธีกร
อ่
อื
จากราย
า
ม
การนี้แหละ
อ่าฮะ
แต่ครั้งนี้คุณค่ามันอยู่ที่การได้รับการยอมรับในความเป็นสื่อมวลชนละใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาได้รับรางวัลเป็นผู้ประกาศชายยอดเยี่ยม
อืม
เนาะ
ไปแล้วเขาก็บอกว่าผมเป็นสื่อตัวจริงแล้ว
ครับ
มีคนแซวพี่หนุ่มด้วยนะเมื่อคืนมีบางสื่อไปแซวบอกกรรชัยกำเนิดพลอยแล้วตอนนี้คือ
ค่ะ
อ่า
กำเนิดสื่อ
<laughs> กำเนิดแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ
กำเนิดสื่อแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงพี่เอ๊ะอิสริยาคนนี้ด้วย
ค่ะ อ๋
โอ
เราเห็นพี่
้
อ
เอ๊ะเป็นนักแสดงมาตลอดนะเรียกว่าเขาบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นนักแสดงมา
ค่ะ
11 ปีรางวัลนี้มีความหมายเขามากนะคะเขาได้รางวัลนักแสดงนำหญิงจากละครเย็นไป
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ายินดีด้วยกับพี่เอ๊ะมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะกับรางวัลเกียรติยศด้านวิทยุ
อืม
นี่คือรางวัลของคุณฟองสนานจามรจันทร์นะคะก็ต้องขอ
ครับ
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยแล้วส่วนรางวัลเกียรติยศด้านโทรทัศน์คือคุณสุทธิชัยหยุ่นแล้วก็พี่นกสินใจก็มีการพูดถึงความทรงจำดีๆของคนในวงการบันเทิงที่เสีย
โอ้โฮ นะ
ค่ะ
ชีวิตไปแล้วด้วยนะคะเรียกว่าเมื่อคืนเป็นค่ำคืนแห่งความประทับใจจริง
ครับ
เนาะวันพี่นกชายพี่นกหญิง
ๆใช
มาทั้งคู่
่
นะคะมาทั้ง
เลย
มาทั้งคู่เลยนะคะ
คู่นะคะโอ้โหคือเนี่ยค่ะบรรยากาศประทับใจมาก
แล้วก็เรียกว่าเป็นมีการให้เราได้ระลึกถึงบุคคลที่ทรงคุณค่าที่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราในค่ำคืนนั้นแล้วนะคะ
ครับ นี่
อืมนี่หลายๆท่าน
นะ
นี่แล้วก็มีคุณกันนภัทรของเรามาร่วมร้องเพลงนี้
เลย
ครับ
เพื่อรำลึกถึงหลายๆท่านที่จากไปแล้วด้วยนะคะก็เป็นค่ำคืนแห่งความประทับใจของนาฏราชครั้งที่
อืม
15 ด้วยค่ะ
ครับแสดงความยินดีกับทุกรางวัลเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อา